หัวข้อต่อไปนี้นะครับก็จะพูดถึงเรื่องของการสื่อสารกับคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งนับว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งนะในกรณีที่เราต้องการดูค่าตัวแปรนะครับหรือว่าการทำงานอะไรบางอย่างของโปรแกรมเรานะครับแล้วก็สั่งพิมพ์นะครับออกมาทางคอมพิวเตอร์นะครับก็จะสามารถทำให้เราเนี่ย ดูผลลัพธ์นั้นนะแล้วก็แก้ไขข้อบกพร่องได้นะหรือเรียกว่าการ debug นะครับ นอกจากนี้นะครับการสื่อสารคอมพิวเตอร์เนี่ยยังสามารถนำค่าของตัวแปรเนี่ยพลอตเป็นกราฟได้นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในรายละเอียดกันครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับการสื่อสารบนคอมพิวเตอร์นะครับโดยจากภาพนะมีคอมพิวเตอร์แล้วก็เชื่อมต่อกันผ่านสายนะครับ ไปที่บอร์ด Arduino นะฮะสายตัวนี้จะเป็นสาย USB นะครับ USB นะ การสื่อสารนะครับก็จะเป็นการสื่อสารจากคอมพิวเตอร์มาหาบอร์ดแล้วก็ จากบอร์ดไปหาคอมพิวเตอร์นะครับนะก็คือเป็นการสื่อสารได้2ทางนะฮะ รูปแบบการสื่อสารนะครับจะใช้การสื่อสารที่เรียกว่าการสื่อสารแบบอนุกรมนะครับหรือว่า serial นะครับ communication นะฮะ serial communication นะฮะ ก็จะใช้สายเพียงแค่2เส้นนะครับใน USB เนี่ยเป็นการสื่อสารแบบอนุกรมนะครับ ทีนี้เรามาดูคำสั่งนะครับที่ใช้ในการสื่อสารแบบ serial เนี่ยฮะก็จะเป็น คำสั่งแรกนะครับเป็น คำสั่งที่ใช้ในการกำหนดความเร็วในการสื่อสารนะฮะก็จะเป็น serial นะ begin นะครับ begin นะ ก็จะบอกว่าความเร็วที่ใช้ในการสื่อสาร บนสายเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับซึ่งโดยส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะใช้ค่า 9,600 นะครับ 9,600 9,600 นะครับ ความเร็วในการสื่อสารตรงนี้เขาเรียกว่า baud rate นะครับนะดังนั้น baud rate ตรงนี้จะมีค่าเท่ากับ 9,600 บิต ต่อวินาทีนะครับนะ หรือไม่ถ้าเกิดอยากจะได้ความเร็วในการสื่อสารสูงขึ้นมาอีกนะครับก็จะใช้ความเร็ว ผมชอบเรียกว่า 115K นะครับนะ 115.2 นะครับนะตัวเลขก็คือ 115,200 นะฮะ บิตต่อวินาทีนะครับ โดยส่วนใหญ่ก็จะใช้เพียงแค่2ค่านี้นะครับ ทีนี้ มาดูอีกคำสั่งหนึ่งนะครับคำสั่งที่ใช้ในการเขียนข้อมูลนะครับก็คือ serial นะ print นะครับ ตัวนี้จะเป็นคำสั่งที่ใช้ในการเขียนข้อมูลนะฮะ ออกทางหน้าจอนะฮะ โดยไม่ขึ้นบรรทัดใหม่นะ ก็จะมีอีกคำสั่งหนึ่งนะครับที่ ขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ ก็จะใช้คำสั่ง serial นะฮะ dot print ln นะครับนะ ln มีคำว่า ln ต่อท้ายนะครับ ตรงนี้ก็จะ เป็นคำสั่งที่ใช้ในการเขียนข้อมูลออกทางหน้าจอนะครับ โดยการขึ้นบรรทัดใหม่ เดี๋ยวเราจะไปดู การใช้งานของ 2 คำสั่งนี้เลยนะครับ เราจะเริ่มต้นด้วยการกำหนดความเร็วในการสื่อสารนะครับ โดยที่ผมพิมพ์คำว่า serial นะครับ serial begin นะครับนะถ้าเกิดเราพิมพ์ถูกนะครับ สีของตัวอักษรก็จะเปลี่ยนนะฮะ ผมเริ่มใช้ความเร็วต่ำก่อนนะครับ เป็น 9,600 นะฮะ 9,600 ทีนี้ ใน loop setup เนี่ย มันจะรันแค่ครั้งเดียวใช่ไหมครับ ผมจะลองพิมพ์คำว่า hello world ออกมานะฮะ serial นะครับ print นะครับ print นะ เอา print ก่อนนะครับ ลอง print คำว่า hello world นะครับ จากนั้นกด save นะครับ กด save กด save นะครับ แล้วก็ burn ลงไปบนบอร์ดนะฮะ ก่อนที่จะ burn ลองเช็คนิดนึงว่าบอร์ดแล้วก็ COM port ของเราตรงหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดมันไม่ตรงเนี่ยก็จะเกิด error ขึ้นนะครับทำให้ เราไม่สามารถ burn ลงบอร์ดได้นะครับ เราต้องไปแก้นะฮะ ขณะที่รอนะครับนะโปรแกรมก็จะ compile code นะครับ ก็คือการแปลงโค้ดจากภาษา C เนี่ยให้กลายเป็นภาษาเครื่องนะครับ เมื่อแปลงเสร็จแล้วนะครับ ก็จะทำการนะอัปโหลดลงไปบนบอร์ดนะครับ ก็จะคล้ายๆกับการ flash burn copy งานลงแฟลชไดรฟ์นะฮะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ การใช้งาน serial port เนี่ย มันจะมีเครื่องมืออยู่ตัวหนึ่งนะครับ ที่เรียกว่า Serial Monitor นะครับ จะอยู่ขวาบนนะฮะ กดเข้าไปนะครับ ก็จะขึ้นคำว่า Hello World นะครับ แค่ครั้งเดียวนะครับ ทีนี้เรา เอา Hello World เนี่ยนะ ไปใส่ไว้ใน loop ลองดูนะครับ loop เนี่ยก็คือมันจะทำงานซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆนะครับนะผมกดอัปโหลดลงไปนะฮะ เรากด Serial Monitor รอเลยนะครับ เมื่อ burn โค้ดลงไปในตัวบอร์ดเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะ รีเซ็ตแล้วก็รันให้อัตโนมัตินะครับ จะสังเกตว่าถ้าเกิดใช้คำสั่ง print เฉยๆเนี่ยนะ บรรทัดนะครับก็จะต่อปลื้ดเลยนะฮะมันจะไม่ enter บรรทัดให้นะครับ ทีนี้เราลองมาดูอีกคำสั่งหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเรา เพียงแค่เพิ่มคำว่า ln เข้าไปนะครับนะแล้วก็อัปโหลดใหม่นะครับ เปิด Serial Monitor รอเลย ก็จะพบว่า คำสั่งของเราเนี่ยก็จะ enter ถูก enter enter ลงมาเป็นบรรทัดใหม่นะครับ นะก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับว่าจะใช้แบบไหนนะ ทีนี้เรามาดูเครื่องมืออีกตัวหนึ่งนะครับที่สำคัญเลยนะ เราใช้ในกรณีที่เราต้องการเห็นกราฟนะครับของตัวแปรต่างๆนะครับ อย่างเช่นเราเอาไปดูว่าค่าแสงนะครับ ตอนนี้มัน มีค่าเท่าไหร่แล้วนะครับ ถ้าเกิดเราดูตัวเลขอาจจะลำบากนะครับ ถ้าเราดูเป็นกราฟเนี่ยก็จะง่ายหน่อยนะ แต่ในที่นี้ผมจะลอง สุ่มนะครับไม่สุ่มนะฮะก็อาจจะทำสร้างเป็นตัวนับขึ้นมานะครับนะผมจะสร้างตัวแปรนะครับ ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า counter นะครับนะไว้ส่วนหัวของโปรแกรม โดยจะให้ counter เนี่ยมีค่าเท่ากับ0นะครับตอนเริ่มต้นนะครับ จากนั้นผมก็จะเพิ่มค่า counter เนี่ยขึ้นไปเรื่อยๆนะครับนะ counter ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ จากนั้นก็พิมพ์ค่า counter นี้ออกมานะครับ นะ counter ก็คงประมาณนี้นะครับนะแล้วก็ผม delay สักหน่อยหนึ่งนะครับ เพื่อที่ว่า จะไม่ให้มันเร็วจนเกินไปนะครับ ผม delay ทำให้หน่วงให้มันหน่วงช้าลงสักนิดนึงนะครับ สัก 50 millisec นะครับ แล้วก็กดอัปโหลดลงไปนะครับ ทีนี้ผมจะใช้เครื่องมือดู Serial Monitor ก่อนนะครับนะก็จะพบว่าตัวแปรของเราเนี่ยนับเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้เครื่องมืออีกตัวหนึ่งนะครับ กด Tool แล้วก็ไปที่ Serial Plotter นะครับ นะก็จะพบว่าเราจะได้กราฟนะครับนะกราฟ พุ่งขึ้นไปนะครับนะอันนี้เป็นการดูค่าของตัวแปรนะครับ ก็จะสามารถทำให้เราเนี่ย ดูผลลัพธ์ของ โปรแกรมได้ง่ายขึ้นนะครับนะ ทีนี้ จะสังเกตว่ามันเป็นกราฟเส้นเดียวใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเราอยากจะได้หลายเส้นนะครับผมจะสร้าง ตัวแปรขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่า counter 2 แล้วกันนะครับ ให้มีค่าเท่ากับ 0 เหมือนกันนะ แต่ทีนี้ไอ้ตัว counter 2 เนี่ย ผมจะทำให้มันบวกขึ้นทีละ 2 นะครับ ลืมอธิบายนิดนึงนะครับนะ counter บวกบวกแบบนี้แปลว่าเพิ่มค่าขึ้นทีละ 1 นะครับ หรือเราสามารถเขียนได้เป็นแบบนี้นะครับนะ จากบรรทัดนี้นะครับ ผมสามารถเขียนได้เป็น counter เท่ากับ counter บวก 1 แบบนี้จะไม่งงนะครับนะสามารถเขียนได้เหมือนกันนะครับ ผมจะเอามาต่อท้ายแบบนี้นะ เครื่องหมายทับๆแบบนี้แปลว่าคอมเมนต์นะครับ แปลว่าเราจะไม่เอาบรรทัดนี้หลังจากเครื่องหมายทับๆเนี่ยเอาไปคิดเป็นโปรแกรมนะครับนะก็จะ ทิ้งไว้นะให้เรารู้ว่า ชุดนี้ กับชุดนี้คือตัวเดียวกันนะครับ ถ้าเราเขียนแบบนี้ก็จะสามารถทำให้เราเขียนโค้ดได้สั้นขึ้นนั่นเองนะครับ ทีนี้ ผมจะเอาเคาน์เตอร์แล้วก็เคาน์เตอร์2นี้ไปพอตพร้อมกันเลยนะครับนะ หลักการก็คือ เราจะคั่นด้วยเครื่องหมายคอมมานะฮะเดี๋ยวผมจะใช้ serial นะครับ print นะครับ counter นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น counter 2นะครับนะ แล้วจะคั่นเครื่องหมายคั่นด้วยเครื่องหมาย คอมมานะครับนะ print พิมพ์เครื่องหมายคอมมาเข้าไปนะครับนะ ก็จะพบว่าเราจะพิมพ์แบบ ไม่ enter นะครับ ไม่เว้นบรรทัดนะด้วยตัวแปร counter นะครับ ต่อด้วยเครื่องหมายคอมมานะครับ แล้วก็เป็นเครื่องหมายเป็นตัวแปร counter 2นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเป็นยังไงนะครับนะผมจะกด serial monitor ขึ้นมาให้ดูก่อนว่า ชุดของ string ชุดของข้อความที่เราส่งไปนี้เป็นยังไงนะฮะ ก็จะเห็นว่าตัวแปรตัวแรกนี่เป็น counter นะครับ ตัวแปรที่2นี่เป็น counter 2นะครับ counter 2ก็จะ มีค่านะครับ มากกว่าไอตัว counter เฉยๆนะครับ เพราะว่ามันเพิ่มค่าขึ้นทีละ2นะ ทีนี้เราไปดู มันจะถูกคั่นด้วยเครื่องหมายคอมมานะครับนะแล้วก็ enter ลงมาเป็นข้อมูลชุดใหม่นะครับเรียงไปแบบนี้เรื่อยๆนะ ทีนี้เรามาใช้เครื่องมือ serial plotter ดูบ้างนะครับนะ ก็จะพบว่ามันมีข้อมูลอยู่ 2 ชุดนะครับ นะ วิ่งแข่งกันไปนะครับนะลักษณะแบบนี้ก็คือทำให้เราสามารถพอตกราฟ 2 กราฟนะครับสองเส้นนะครับไว้ในกราฟตัวเดียวกันได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ของ Serial Plotter นะครับทำให้เราสามารถ เห็นนะครับว่าค่าของตัวแปรนี้เป็น มีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับ โดยใช้กราฟ